การเริ่มต้นจากกระดุมเม็ดแรกของครอบครัว นั่นก็คือผู้ชายหรือสามี แต่สิ่งหนึ่งอัลฮัมดุลิลละห์แม่แม่บ้านเรามีก็คือความแข็งแกร่งจากภายในคือความอดทน พอเราแขวะหัวใจไปอีก มันจึงเจอความบอบบางที่เจ็บปวดมากๆ เมื่อไหร่ที่แม่เจ็บปวด แม่จะเป็นนางฟ้าไม่ได้ ไปไปมามาเราจะสร้างต้นกล้าที่แข็งแรงไม่ได้ ถ้าแม่อ่อนแอ
สิ่งมีค่ามันมีค่าเพราะว่ามันมีจำกัด ช่วงเวลาโอกาสของเรามันมีจำกัด มันก็เลยมีค่า เมื่อใดก็แล้วแต่เราไม่ได้สำเนียกว่าวันสุดท้ายของเรามันอยู่ตรงนั้น เมื่อนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจผิด และสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราใช้เวลาอย่างไม่มีค่า
แต่ก่อนเราคิดว่าเด็กที่ติดยาเสพติดมักจะมาจากพื้นฐานของครอบครัวที่ไม่ดีแต่ไม่ใช่ สิ่งที่ผมสรุปได้จากการที่ผมนั่งเฝ้าดูเด็กที่มาบำบัดยาเสพติด มักจะเกิดจากกระบวนการของการเลี้ยงดูพ่อแม่ห้ารูปแบบ แบบที่หนึ่งคือ
ก็ได้คำตอบในใจนะครับ บอกว่าหน้าที่ของหมอกับหน้าที่ของครูเนี่ยไม่ได้ต่างกันเนาะหมอเนี่ยรักษาคน แต่ครูรักษาคนเหมือนกันแต่โรคไม่เหมือนกัน โรคที่ครูรักษาก็คือโรคของความไม่รู้
มักกะห์สัญลักษณ์ของเตาฮีด มาดีนะห์สัญลักษณ์ของซุนนะห์ บัยตุลมักซิสสัญลักษณ์ของจิฮาด มัสยิดอักซอไม่ใช่ของพี่น้องปาเลสไตน์เป็นของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ scenario จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือศรัทธามั่นในหัวใจของบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่มีมัสยิดอัลอักซออยู่ในหัวใจของเราทุกคน
แต่ละคนเนี่ยนะครับจะมีโจทย์ของชีวิตที่อัลเลาะห์เนี่ยสร้างเรามาต่างกัน สิ่งที่อัลเลาะห์ให้มาทุกอย่างเนี่ยก็ตามมาด้วยบททดสอบที่อัลเลาะห์ตั้งไว้ให้เราอยู่ผมว่าเราอะต้องตอบกับชีวิตเราเองว่าอัลเลาะห์เนี่ยให้เหตุการณ์เนี้ยสอนอะไรเราอยู่ เตือนอะไรเราอยู่ แล้วอยากให้เราจะทำอะไรที่ท่านจะพอใจที่สุดนะครับ
นี่เนี่ยก็เป็นญิฮาดหนึ่งที่เราต้องต่อสู้ เป็นญิฮาดต่อภาวะจิตใจของตัวเอง พอเราจะเกี่ยวข้องกับหนี้เนี่ยต้องแยกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ
So what I'm trying to say here, brothers and sisters, that is da'wah is very easy.
ที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย main message ที่เราจะฝากทุกท่านในวันนี้ก็คืองานดาวะเป็นเรื่องง่ายครับ
เรื่องสื่อทุกคนคงจะเห็นในภาพสว่างเนาะไปไหนคนก็เฮ้ยได้กินฟรีใช่ป่ะไปนู่นก็คนก็แบบขอถ่ายรูปอะไรป่ะฮะโอ้ยมีเงินเยอะในดูเลยโอ้ยมันดูเท่เก๋ว่ะเฮ้ยสุดยอดมันคูลอะอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่รู้ไหมครับว่ากว่ามันจะไปถึงตรงนั้นน่ะต้องเจออะไรบ้างด้านมืดของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก่อนที่มันจะถึงตรงนั้น